เราว่าอึ่งหรือหนูหรืออะไร
ตะแตนโคโยตี้
แต่
เต้นอยู่
เออใช่ ความพิเศษของมันคือมันยังไม่ตายมันยังเต้นอยู่
แต่อันนี้เป็นหนังวัวแบบทำสำเร็จแล้ว
ไปหาอีแม่
คือเขาเอาไปเผาแล้วเขาแช่น้ำไปให้มันนิ่มแล้วเขาทำความสะอาด
เออ
แล้วก็ให้เพิ่นเอาไปต้มอีกทีนึง
อันนี้บักหยังจ้ะ
จันค่ะ
บักจานลูกจาน
ลูกจัน บักจันอันนั้นสตอ
สตอสตอหูจักอยู่จ้าแต่อันนี้หนูบ่เคยเห็น สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หนีกลับบ้านนอกพาทุกคนมาที่ตลาดกกกอ
I walked all the way from East St. Louis to town. I walked all the way from East St. Louis to town.
วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เจ๊เอ๋อยู่ที่ร้อยเอ็ดแล้วนะคะ แล้วก็จะกลับกรุงเทพแล้ว ทีนี้ก็มีภารกิจที่จะต้องทำก็คือ จะต้องมาซื้อของฝาก เพราะว่าแม่บอกว่าขากลับให้แวะตลาดกกอกให้ด้วย แม่จะดูว่ามีอะไร นางจะเอาไปทำแนวกินของนางนะคะ ก็เลยจะต้องจำเป็นที่จะมาแวะให้นาง ทีนี้นอกจากการมาซื้อเฉยๆไม่ได้ แม่บอกว่าถึงแล้วให้วิดีโอคอลหาแม่ด้วย เพราะแม่ต้องการจะดูว่ามันมีอีหยังขายอยู่แต่เดี๋ยวแนะนำตลาดกกอกก่อนว่าทำไมแม่ถึงอยากให้มาตลาดกกอกคือตลาดกกอกเป็นตลาดที่ขายอยู่เหมือนมันเป็นป่าแล้วมันก็จะเป็นเพิงเขาก็จะทำเพิงขึ้นมา แล้วเหมือนใครมีอะไรใครเลี้ยงอะไรใครเก็บอะไรได้ก็เอามาขาย ซึ่งตลาดนี้ก็น่าจะมีมานานแล้วนะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันว่าที่ตลาดกกอกมีอะไรขายบ้างทำไมยายนีถึงบอกว่า ต้องมาให้แม่ด้วยนะ
อันนี้ลูกจัน
มักอีหยังนี่จ้ะ
บักเมาจ้ะ
บักเมา อันนี้บักหยังจ้ะ
จันค่ะ
บักจานลูกจาน
ลูกจัน บักจันอันนั้นสตอ
สตอสตอหูจักอยู่จ้าแต่อันนี้หนูบ่เคยเห็นเป็นออกรสชาติจังไหนหวาน
มัน ฝาดค่ะมันฝาดเอาไปตำ
ฝาด อ๋อแต่ซุปมันสิหวาน
ใส่ บักเหมาไว้
ละมัก
ตำเมี่ยงอ่ะภาษาบ้านเราตำเมี่ยงตำเมี่ยง
อ๋อไม่ได้ซื้อไปกินเลยซื้อไปตำ
ถ้ากินก็กินลูกสุกมันค่ะ
ซื้อกินก็กินลูกสุก
แต่มันเป็นรสฝาดฝาด
เฮ้ยอันนี้เราไม่เคยเห็นจริงๆนะ เราว่าอึ่งหรือหนูหรืออะไร อึ่งอ่างน้องบอกอึ่งอ่างมันมีไข่ไหมลูก
ตัวไข่ตัวไม่ค่ะ ไม่ไข่ทุกตัว
อ๋อตัวไข่ตัวไม่
ค่ะไม่
กำลังจะดีดเลยว่าแบบมันไข่ จักบาทจ้า
เครื่องโล่100
100เอื้ออยากได้ที่มันมีตะไคร่ไหม บ่มีแม่นบ่ปนกันแม่นว่าจ้า
มาแบบนี้ แม่นค่ะ เพราะว่าแม่ค้าซื้อมาเป็นสอบมันก็เลือกบ่ได้
อ๋อแม่ค้าซื้อมาเป็นสอบ
ก็ต้องส่งขาย ซื้อตัวเป็นมากซื้อน้ำบานมากกันไหมค่ะมันหลายแห้งก็เลยลวก
มันคือที่มันเอิ้นว่าอึ่งอึ่งหยังอึ่งเผาอ๋อโอเคเพราะว่าพ่อบอกว่าอย่าจะไปซื้ออึ่งยางมาเด้อลูก
ค่ะ อึ่งเผา
อึ่งเผาแม่นว่าจ้า
แม่นค่ะ
เดี๋ยวหนูกลับมาซื้ออันนี้ไปจับมาติจ้า
โอเค จับฝนตกว่างหันแหมมันหลายแห้ง
อึ่งธรรมชา
อืม
ติ
เลี้ยงไม่ได้หรอก
ฉันสิให้พ่อแกงอึ่งมันเอิ้นว่าหยังก็ต้มอึ่งแม่นบ่ต้มอึ่งให้กิน
จ้ะ
อันนี้ก็เป็นเหล่าแมลง
อันนั้นสดิ้งจิ้งหรีดอันนี้ดักแด้
ดักแด้สดิ้งจิ้งหรีดอันนี้เป็นผลไม้แก้วมังกรฝรั่งเราอยากกินฝรั่งอยู่เดี๋ยวหนูกลับมาซื้อฝรั่งเด้อจ้าหวัดดีจ้าแม่ หนังวัวหนังควายแน่เอาไปแกงใส่ผักขี้เหล็กกันบ่จ้า โอ้ my god
อันนี้หนังวัว ตัวนี้หนังควาย
เออ
ต่างกันยังไงครับรสชาติ
รสชาติก็อร่อยเหมือนกัน แต่อันนี้จะนุ่มกว่า
เอาแนวใดไปแกงไส้ขี้เหล็กดีจ้า
ถ้าแบบนี้จะอร่อยกว่า แต่อันนี้เป็น
ไปให้อีแม่
หนังวัวแบบทำสำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้ว
ค่ะ
สำเร็จแล้วต้องได
คือเขาเอาไปเผาแล้วเขาแช่น้ำไว้ให้มันนิ่มแล้วเขาทำความสะอาด
เออ
แล้วก็ให้เพื่อนเอาไปต้มอีกทีนึง
อืม
ต้มจิ้มแจ่วก็ได้
อ๋อ
แกงขี้เหล็กเอาไปย่ำก็ได้ เอาไปเฮ็ดสมหนังก็ได้
อ๋อ รูปแบบใหม่ของหนังวัวหนังควายอุ้ยอันนี้ยาย
อันนี้ของสวน
อายุเท่าไหร่แล้ว
กันตลาดกลางดงนี่
80 ยายมาขายเองเลยบอก
มาขายเอง
มาขายเองทุกมื้อ ป้าดยายอายุ80มาขายเองทุกมื้อ
นี่น้องไม่สม
นี่
นี่บัก
ยายเฮ็ดเองบ่ครับ
ม่วงกว่า แม่นเฮ็ดเองแหละนี่ไม่สม
หน่อไม้ส้มยายเฮ็ดเอง
น้องไม่สมนี่ถุงละ20 บาท
อันนี้
อันนี้
บักม่วงกวน
บักม่วงกวน
อันนี้ยายก็ปลูกเองติจ้า
อันนี้ปลูกเองล่ะบักทั่วก็ปลูกเองมาขาย
ยายสมัยชีวิตดีแท้คือตลาดเนี้ยไม่ได้แค่ขายของอย่างเดียวมันเป็นเหมือนแบบที่รวม
วิถีชีวิต
ใช่เนี่ยคนนั้นก็คือแบบเหมือนก็เป็นอาชีพหลักเขาเนาะแต่ยายนี่ก็คือว่าบ้านยายอยู่ใกล้มีของยายคือยายไม่มีลูกหลานออกมาตลาดก็มาเจอคนอะไรอย่างเงี้ยอยู่บ้านแกอยู่คนเดียวไง
มันเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์มากเลยนะตลาด เท่าที่เราสัมผัสได้
อันนี้ special อยู่ ตั๊กแตน
ตั๊กแตนโคโยตี้ยังเต้นอยู่
ตัก เออใช่ ความพิเศษของมันคือมันยังไม่ตายมันยังเต้นอยู่ ก็คือร้านนี้เป็นเหล่าแมลงเนาะก็จะมีเนี่ยตั๊กแตนแบบพี่เขาทอดไว้แล้วก็มีหรือว่าจะเป็นสดๆอย่างนั้นเราเองก็มี แม่นี่หยังนี่จ้ะ
อันนี้ขาจากงัวเล็บงัวไหมค่ะ
เล็บงัว เล็บงัวเอาไปเฮ็ดหยังกินจ้ะแม่
เฮ็ดได้หลายแนวค่ะผมก็เป็นเอาไปย่ำไปซุปต้มซุปก็แซ่บ
ต้มซุปกะแซ่บ
หรือว่าเฮาสิกินจุเฮ็ดแบบจุแก้วก็ได้
นั่นหัวสังกะสีสูงหลาย
คั่นส้มตีนไหม
คันสมตีน อีหยังนี่ อีหลอกนั่นนะแม่นบ่อีหลอกแม่นบ่จ้าเห็ดขม แล้วก็มีเหล่าแมลงอีกแล้วแมลงแมลง แมลงตลอดเวลา หนูบ่เคยกินหนูเคยกินแต่เห็ดจังซี่อะจ้า อันนี้ก็เป็น หมู่เห็ด อันนี้เห็ดหยังจ้ามันคือดำๆ ทานจ้ะ เห็ดทานขมบ่จ้า บ่เอาไปแกงรวมๆได้เลยเนาะอ๋อเป็นหนึ่งติจ้าอันนี้หนึ่งสิแซ่บติจ้า อ๋อ อันนี้ ยันเอิ้นผิดผักติ้ว <laughs> เอิ้นถือ <laughs> ผักติ้ว เห็ดตะไคร้อันนี้เห็ดขมเพิ่นต้มไว้ อันนี้กับแมง หอมกระเทียมกับมี เออแมงทอดแมงขั่ว และก็บักถั่วดินอีหยังนี่
ฮวก
เอาแล้ววะปานเจ้าของกินของแซ่บ
ของแซ่บของแท้
จักบาทจ้า
ถุงละ100ค่ะ
ถุงละ100
เอาโลด
ใส่ขี้แล้ว แม่ค้าขายหัวคืองามแท้ ซื้อหยังจ้า ซื้อหยัง
ชื่อไมลี่ครับ
อายุเท่าใดจ้า
ปีนี้19
ปีนี้19เรียนหนังสืออยู่ติ
เรียนค่ะ
อ๋อมื้อนี้หยุดก็เลยมาซอยเพิ่นขายติจ้า
ค่ะมาช่วยแม่
โอ้ยขยันค่ะมาอุดหนุนได้เด้อแม่ค้างามงามซานอุ้ยอันนี้อีหยังถามซะก่อนอันนี้อีหยังหนูนาติจ้า หนูเลี้ยง ปะทิโทว่ะโหดแท้ที่นี่ และนี่แหละค่ะคือตลาดกกก่อที่บอกไปเมื่อข้างต้นก็พาทุกคนดูหมดแล้วเนาะมีหลายร้านมีอาหารหลายแบบมีทั้งแบบไปหามาแบบจากธรรมชาติในป่าในหนองน้ำในอะไรก็ว่าไปแล้วก็เอามาขายหรือบางบ้านก็ปลูกก็เอามาขายได้หรือว่าบางอย่างอะไรเงี้ยก็ไปรับมาขายเหมือนบ้านเราไม่มีเนาะอย่างพี่เขาขายลำไยอะไรเงี้ยก็ไปรับจากที่อื่นมาคือหมายถึงว่าขายค้าๆกันปะปนกันแบบหมายถึงเป็นตลาดที่แบบอยากได้อะไรก็มาหาซื้อได้ ใครอยากกินของพื้นบ้านแปลกๆ เช่น ฮวก นกขี้กระเดียน อึ่งไข่มดแดง เห็ดป่า หนูนาแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมาที่ตลาดนี้ได้เลย ตลาดกกกออ๋อ แต่ว่าตอนนี้เขามีชื่อแบบหมายถึงเรียกแบบเหมือนเพื่อให้คนมาได้ถูกอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าตลาดหน้าปากทางเข้าบ้านหนองหมื่นฐานนะคะ ก็นั่นแหละสามารถ น่าจะ Google Map ก็น่าจะมาได้เนาะเพราะมันเป็นถนนลาดยางละ search มาได้เลย
What's gonna come of me? I see a dark cloud rising, and what's gonna come of me? And yes, when I die, won't you please remember me?
เด้อมาเด้อหนีกลับบ้านนอกเฮาเด้อของกินหลายหลายเด้อค่ะ ช่วงนี้เด้อเฮ็ดกะหลายของป่ากะหลายค่ะ
โอเค
อย่าลืมเบิ่งเด้อ หนีกลับบ้านนอก หนีกลับบ้านนอกเฮา
อยู่ตลาดแล้วเนี่ย โทรหาก็ไม่รับโทรศัพท์
พุ่นฟังพุ่น
แม่เอากล้องส่องหน้าดีๆหน่อย ถ่าย แม่เอากล้องส่องหน้าดีๆหน่อย ถ่าย YouTube อยู่